สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมินจะเอารูปถ่ายที่มิจฉาชีพใช้กันมาให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าต่อไปเนี่ยใครเจอรูปถ่ายคล้ายๆแบบนี้นะคะ หรือใบเสร็จแบบนี้นะคะ ให้คุณสันนิษฐานได้เลยว่าคุณคุยกับมิจฉาชีพแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปพิสูจน์ว่าคนที่คุณคุยอยู่ในรูปเนี่ยคือใครนะคะ และตัวตนของเขาคือใครนะคะ คือปกติเนี่ยทุกคนมีตัวตนอยู่แล้วล่ะ เพียงแต่ว่าคนที่คุยกับคุณเนี่ยไม่ใช่เจ้าของรูปเท่านั้นเองนะคะ หลายๆคนจะเสียเวลาไปค้นหาว่าตกลงคนนี้คือใครนะคะ ทำไมถึงมาหลอกฉันนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของรูปเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะ เราแค่สังเกตง่ายๆนะคะ หนึ่งคือรู้จักกันออนไลน์นะ แล้วจะส่งเงินส่งของมาให้นะคะ และไม่ใช่น้อยๆด้วยนะ เออ อันนั้นแหละให้สันนิษฐานไปเลยว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมิจฉาชีพนะคะ เพราะในชีวิตจริงเนี่ยแทบไม่เกิดขึ้นนะคะ สองนะคะ ถ้าเจอใบเสร็จแบบนี้นะคะ เพราะช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย แอดมินเจอคนที่ส่งใบเสร็จแบบนี้มาให้แอดมินเยอะมากนะคะ อันนี้ก็แอดมินก็อันนี้ก็ตัดมาให้ดูนะคะว่า หกเจ็ด รายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างไปนะ ถ้าเจอใบเสร็จแบบนี้นะคะ ต่อไปก็คือบล็อกนะ สามก็คือถ้ารูปส่งรูปของขวัญ ส่งรูปกระเป๋านะ รองเท้านาฬิกาพวกนี้นะคะ บล็อกนะคะ และที่เหลือก็คือส่งรูปขนส่งมาให้คุณว่ากำลังส่งของอยู่ อันนั้นก็มิจฉาชีพนะคะ บล็อก หลังจากนั้นคืออะไร มีเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้ามาบอกให้คุณจ่ายค่าภาษีค่าธรรมเนียมนะ ไม่ว่าจ่ายอะไรก็ตามนั่นแหละนะ บล็อกนะคะ และไม่ต้องสร้างเรื่อง ไม่ต้องพยายามมาโน้มน้าวให้แอดมินเชื่อว่าคุณกำลังจะได้รับเงินจริงนะ เพราะแอดมินจะดูจากสิ่งที่คุณเล่ามาให้แอดมินฟังว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรนะ อย่างเช่น คุณบอกแอดมินว่าแฟนของหนู ญาติของหนูกำลังจะส่งเงินมาให้นะคะ แอดมินไม่เชื่อหรอกนะ ไม่ว่าคุณจะอ้างใครก็ตาม แต่แอดมินจะดูว่าเขาส่งเงินมาให้คุณเนี่ย เขาส่งอะไรมาให้นะ แล้วหลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ธนาคารมาแจ้งคุณว่าต้องจ่ายค่าโน่นค่านี่ อันนี้แหละคือมิจฉาชีพนะคะ มันไม่เกี่ยวกับว่าใครเป็นคนส่งมานะ หลายๆคนเนี่ย พอแอดมินบอกว่าคุณคุยกับมิจฉาชีพแล้วนะ ไม่ใช่นะแอดมิน คนนี้เนี่ยเป็นญาติของหนูนะ เป็นญาติของผมนะครับ เป็นคนที่ทำงานที่เกาหลีนะคะเขารับส่งเงินตลอดนะคะ คือไม่ว่าคุณจะพูดยังไงอะนะ กลโกงของมิจฉาชีพก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ จะมีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาให้คุณจ่ายนู่นจ่ายนี่อันนั้นแหละคือมิจฉาชีพนะคะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเป็นอะไรนะคะ บางทีแอดมินก็สงสัยว่าสรุปแล้วญาติของคุณเนี่ย เป็นมิจฉาชีพหรือคะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปสร้างเรื่อง ไม่ต้องไปแต่งให้แอดมินเชื่อนะ แอดมินทำงานธนาคารมาสิบปี แล้วก็เคยอยู่ในแผนกโอนเงินระหว่างประเทศด้วยนะคะ แอดมินรู้ขั้นตอนพวกนี้ดีนะคะ มันไม่เกี่ยวกับว่าใครจะส่งให้คุณ มันอยู่ที่ว่าส่งมาแล้วเนี่ยเข้าบัญชีของคุณหรือเปล่า เพราะตามปกติของธนาคารคือ ไม่จำเป็นต้องมาเรียกเก็บเงินจากคุณ เพราะว่าเงินก็อยู่กับธนาคาร เขาสามารถหักค่าธรรมเนียมจากตรงนั้นได้ และค่าธรรมเนียมก็ไม่ได้แพงเวอร์ เป็นหมื่นสองหมื่นไม่มีนะ แต่ละธนาคารเขากำหนดแค่ว่าห้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต่อไปถ้าคุณเจอรูปถ่ายพวกนี้นะคะ คุณบล็อกไปเลยนะ ไม่ต้องไปเสียดาย ไม่ต้องมาพยายามพูดโน้มน้าวว่าเผื่อมันจะเป็นเรื่องจริงนะ มันไม่มีวันเป็นเรื่องจริงนะ และไม่ต้องมาเสียเวลาให้แอดมินเชื่อนะคะสำหรับแอดมิน ถ้าเกิดว่าคุณแจ้งแล้วดูแล้วก็คือไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ บางคนก็พยายามเหลือเกินนะคะ ถ้าวันนี้คุณเจอมิจฉาชีพก็คือมิจฉาชีพแล้วล่ะ มันไม่มีวันเกิดขึ้นเลยนะคะ ยังไงนะก็ขอให้ฝากเตือนสติทุกคนด้วยนะคะ อย่าไปหวังพึ่งอะไรลมๆแล้งๆนะคะ ถ้าหนึ่งคือมันเป็นไปไม่ได้นะคะ สองคือไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะ ไม่ต้องไปแต่งเรื่องอีกนะ แต่งไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ โอเคจ้า ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่ารอแอดมินตอบไม่ทันนะคะ คุณไปไล่ดูคลิปวิดีโอเก่าๆที่เคยลงไว้นะคะ แอดมินแจ้งมาเกือบหมดแล้วล่ะนะว่าพวกคุณจะเจออะไรมานะคะ เพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยต้องคอยเตือนตัวเองนะ อย่าพยายามไปเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ แค่นี้แหละคุณก็ปลอดภัยแล้วนะคะ และอย่าลืมห้ามโอนเงินให้ใครเด็ดขาดนะคะ โอเคจ้า ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย